หนุ่มน้อยลูกชายดิว อริสราเห็นหน้าแบบชัดๆ ถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะๆ กลายเป็นที่น่าเอ็นดูและที่รักของใครหลายๆคนไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องไซลาส แอสตาลี ลูกชายของดิว อริสราและสามีชาวไต้หวัน ที่ออกมาลืมตาดูโลกเมื่อวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้แม่นมแม่ทูนหัวส่งของขวัญของเล่นมาให้เจ้าตัวอย่างมากมายเลยล่ะค่ะจนทางด้านของคุณแม่และคุณพ่อมือใหม่เนี่ยก็รีโพสต์สตอรี่กันไม่ทันเลยทีเดียว ภายหลังจากที่ออกมาโพสต์ภาพนิ่งของหนุ่มน้อยไซลาสไปเรียบร้อยแล้วนั้น ล่าสุดแม่ดิวนั้นก็ได้โพสต์เป็นคลิปออกมาให้แฟนๆได้ติดตาม ได้ฟังเสียงเอิ๊กอ๊ากของเจ้าตัวเล็กกันแล้วล่ะค่ะ โดยคลิปนี้ทำให้ได้เห็นหน้าของหนูน้อยกันแบบชัดๆ จนหลายๆคนนั้นพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า น้องไซลาสเนี่ยถอดแบบคุณแม่มาแบบเป๊ะๆเลย ทั้งตาและปากได้คุณแม่มาแบบเต็มๆแต่งานนี้ไม่ใช่แค่พี่ๆนะๆมาดูความน่ารักเท่านั้น เพราะแม้จะอายุแค่หกวันแต่ก็แอบใบ้เลขเด็ดเป็นแล้ว จากในคลิปหนูน้อยเนี่ยกำมือและก็แบมือออกมาเป็นเลขศูนย์ห้า จนทำให้ทางด้านเพื่อนสนิทของคุณแม่ดิว คือกวางเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ว่าจะตามซื้อจนกว่าจะถูกเลยทีเดียวและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ